สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กับเพื่อนทุกคนนะครับเด้อ <coughs> มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง กักโตพี่น้อง ออกมาหน้ามื้อนี้ ออกมาอยู่หน้า มาหดกกไม้พี่น้องหลายมื้อแล้วบ่ได้มา อาการก็ยังบ่ทันได้ดีคักดอกพี่น้อง ย่านต้นไม้มันตายก็เลยออกมาเพราะว่าออกมาหน้ามันก็บ่มีคนพี่น้องมีแต่เจ้าของอยู่ เพราะว่าสาธิตมันก็ ไป อยู่ข้างนอกพี่น้อง ยามมื้อแลงมันยังมันยังเข้ามา เพราะว่าให้มันหดสวนมันสิหดบ่เป็นเด้พี่น้องก็เลยมาหดเอง เลยมาหดเองพี่น้องก็ออกมาหน้ามาเลาะเบิ่ง เป็นโควิดมา สามสี่มื้อแล้วพี่น้องมื้อนี้มื้อที่สี่แล้วที่สามที่สี่แล้ว อาการก็หนักอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่าเฮามีโรคประจำตัวมันเลยอาการหนัก อาการหนักเพราะว่ามีโรคประจำตัวพี่น้องมีเป็นโรคหัวใจ หัวใจรั่วแล้วหัวใจตีบพร้อม อาการมันขึ้นตาเด้พี่น้องเจ็บตาแสบเบ้าตา หลับตาบ่ได้ลางเที่ยก็ได้มันเจ็บ ก็เลยออกมาหายใจให้มันโล่งๆอยู่ทงไร่ทงนาพี่น้องอยู่สวนอยู่นาเจ้าของ ออกมาสวน อยู่แต่ในบ้านหลายมัน อากาศบ่ค่อยดีพี่น้องออกมาสวนมาเบิ่งกกกล้วยกกไม้ มาย่าง พอได้ออกกำลังกายจักหน่อย พี่น้องกกกล้วยก็ กำลังงามพี่น้องกกกล้วย สาพี่น้อง ก็พอได้ชมบรรยากาศยามมื้อแลง หันอยู่กับหม้องหลายก็ หันใจยากอันนี้ก็หันยังหันใจยากอยู่พี่น้องเป็นเมื่อยๆไหม เป็นเมื่อยๆคือคนเป็นหวัดเซาใหม่นี่พี่น้อง ร่างกายมันถูกทำลายเด้ ทำลายหลายเติบเพราะว่า ก็สิรู้จักว่าทางทางร่างกายมันถูกทำลาย มันหิวน้ำมันหิวข้าวพี่น้อง กินหยังก็กินหยังก็มีแต่อยากกิน แต่ว่าอยากกินกับมันก็กินบ่แซ่บดอกมันขมปาก ถ้าเป็นกับข้าวก็เค็มพี่น้องเค็ม หันส้มเออส้มกินส้มคืออยู่หันกินส้มได้อยู่ เสียงก็ยังบ่อัน หายเด้อพี่น้องเด้อเสียงยังเป็นเสียงหวัดอยู่เด้ แต่ว่าตารู้สึกว่าจะไข้จักหน่อยพี่น้อง ตานี่ไข้แน่แล้ว หลับได้แน่แล้วมื้อวานนี่ ตานี่แสบตาพี่น้องแสบตาแห้งว่านแสบ ตาแดง เขาก็ท้วงอยู่ ว่าตาแดง แต่ว่ามื้อนี้ก็ ตาบ่ค่อยแสบพี่น้อง เลยขี่รถออกมาหน้า มาหดสวน สาธิตมันก็นอนอยู่นี่แหละพี่น้องนอนอยู่อันกระท่อมนี่แหละแต่ว่ายามเฮามามันให้มันออกไปข้างนอกซะก่อน การกินน้ำกินหยังก็บ่ได้มากินร่วมกันเฮาก็ถือมาเองบ่ให้ใส่ภาชนะเดียวกันก็บ่ ติด บักสาธิตมันแข็งแรงอยู่พี่น้องคนพิการก็จริงอยู่ แต่มันแข็งแรงเด้เพราะว่ามันกอกคู่มือพี่น้อง มันกินเหล้าขาว มันกินเหล้าขาวไปการไปงานมันกินเหล้าขาวตลอดแต่เฮาบ่ได้กินบาดนี้ เฮา เป็นโรคประจำตัวอยู่พี่น้องบ่ค่อยได้กิน ก็เซามาหลายปีแล้วแต่ก่อนก็กินอยู่ดอก แต่ว่าช่วงนี้ก็เซามาอันโอ้หลายเลยปีหลายเศร้าสามสิบปีเลยพี่น้องแต่เซามา ก็ย้อนโรคภัยเจ้าของนี่ล่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เป็นห่วง ขอบคุณทุกผู้ทุกคนล่ะ ที่ลงคลิปไปหลายมือละคลิปไปก่อนนะคนที่ว่าเศร้าสาหายสากับแฟนคลับก็ เป็นห่วงทุกคนอยู่ ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องอยู่นี่ละ อยู่น้ำหัวน้ำสวนนี่ล่ะลางมือก็ไปอยู่น้ำงัว ออกจากงัวก็มาหาสวนเฮาไปหม่องคนบ่มีคนพี่น้องไปหม่องคนบ่อยู่ ไปหม่องบ่มีคนเพราะว่าทางบ้านเพิ่นก็ บ่เคร่งครัดปานใดดอกเพิ่นก็หันกักตัวก็กักตัวอยู่นำ เรือนเจ้าของไปนำไร่นำนาเจ้าของได้อยู่ แต่ว่าบ่ให้ไปหาคนอื่น ก็เพิ่นก็บ่เคร่งปานใดแต่ว่าเฮาก็ พยายามรักษาบ่ให้มันไปเดือดร้อนในชุมชนก็ได้พี่น้อง ตาก็ยังอยากอยากเจ็บๆจักหน่อยอยู่พี่น้อง แต่ว่าเสียง เสียงหวัดยังยังคือเก่า ก็สำคัญอยู่เด้พี่น้องโรคอันนี้ก็หนักอยู่เด้สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนี่หนักอยู่เด้ ทั้งผมมือแรกมือมือแรกบ่เป็นไดบ่ปานใดพี่น้องมือแรก แต่ว่ามือที่สอง คืนที่สองเนี่ยห่วยได้ค้างแล้วพี่น้อง ลูกผู้ชายได้ค้างเลย เพราะว่าหนึ่งเฮาก็อายุเฮามันก็หลายจักหน่อยก็ มีโรคประจำตัวพร้อม มันดึกเอายังคืนก็ได้ค้างล่ะยดยาพาราหลายเม็ดอยู่ก็ยังเอาบ่อยู่อยู่ มือสองมาก็ได้ค้างอีกคือเก่าพี่น้องมันมักขึ้นยังคืน โตนี่ฮ้อนปานไฟได้พี่น้อง กระดูกกระเดี่ยวนี่คอมือนี่ปวดไปเบิด หัวนี่ก็ปวดพี่น้อง แต่ว่าหมออันมือเป็นสองมือแรกนั่นหมอเพิ่นให้กินยาอนามัย เพราะว่าเพิ่นส่งเรื่องเข้าโรงพยาบาล เพิ่นยังบ่ได้อัน ส่งยาอันฆ่าเชื้อโดยตรงพี่น้อง มามื้อวานนี่ละเพิ่นเอาหมอส่งยามาให้ยาฆ่าเชื้อยาอิหยังล่ะ ยาฆ่าเชื้อโดยตรงอะนะ ฟาวิพี่น้องฟาวิอิหยังบ่จัก มาเฟียบ่ฟาเบียบ่ฟาเฟียโว้ยมันเว้าบ่ถูกหรอกภาษาอีหยังผมก็บ่ได้เบิ่งในซองมันตาไปเห็นหุง แม่บ้านเพิ่นอ่านให้ฟังเพิ่นว่าให้กินอัน สองทุ่มมื้อคืนนี่ เก้าเม็ดพี่น้องก็เออมากินมื้อคืนนี่แค่ไข้แน่ได้นอนพี่น้อง ยาฆ่าเชื้อตัวนี้ก็ไข้อยู่เด้ กินเข้าไปเก้าเม็ดมื้อคืนนี่บ่ได้ค้างพี่น้อง แต่สองสามมื้อคืนหลังโอ้ยค้างแม่บ้านว่านั่น บัดผู้อื่นเป็นคือบ่ค้างบัดเจ้าของเป็นคือค้างเพิ่นว่า โอ้ยพี่น้อง มันทนบ่ไหวมันปวดเนาะ ค้างแล้ว ก็มาได้กินยาเมื่อกี้เมื่อคืนเลยพี่น้องยาตัวนี้เพิ่นว่าให้ให้สำหรับคนที่อั่น มีโรคประจำตัวกินพี่น้อง ยายาตัวนี้ กินเก้าเม็ดมื้อเช้านี่ก็กินอีกพี่น้องเก้าเม็ด แต่ว่ามันแห้งพี่น้องคอแห้ง คอแห้งพ่วนท้องคอแห้ง ก็ดีอยู่ของเขาก็ดีอยู่กินแล้วมันก็มีอาการลดลงจักหน่อยอยู่ มื้อแลงนี่ก็ใช้มื้อแลงนี่กินลงเป็นครั้งมื้อแลงนี่สิกิน มื้อรอบมื้อที่สองเพิ่นให้กินสี่เม็ดพี่น้อง มื้อแลงสี่เม็ดมื้ออื่นเช้าก็สี่เม็ด กินหลายแต่มื้อแรก ต่อไปเราก็กินมื้อละครั้งละสี่เม็ดสี่เม็ดไปตลอดบัดนี้ ก็คือสิดีขึ้นอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าเฮามันร่างกายมันถูกทำลาย ไปหลายส่วนอยู่พี่น้องซาผมสังเกตเบิ่งในในตัวเจ้าของเมื่อยไหม ปกติผมนี่ไปมาผมบ่ค่อยเมื่อยเด้ผมมาหดเฮ็ดนำสวนนี่ ก้นต้นไม้ต้นไหลหิวน้ำหดกกไม้เอาน้ำปุ๋ยหดต้นไม้บ่เมื่อยพี่น้อง มันเป็นโรคอันนี้บ่โอ้ยเมื่อยแห้ง หิวน้ำคุหนึ่งสองคุนี่ได้เซาเมื่อยพี่น้อง ก็คือว่าล่ะมันอันเป็นมันยังบ่หายขาดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคนที่เป็นห่วงขอบคุณหลายแฟนคลับทุกคนล่ะ อีกบ่โดนดอกพี่น้อง ก็สิได้ไปเจอกันละคือเก่าหั่นล่ะได้ไปหาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นำสาระดีๆไปถ่ายงัวถ่ายควาย สัมภาษณ์ตามคอกเพิ่นล่ะเพิ่นเลี้ยงประสบการณ์เพิ่นเนาะมาเว้าสู่เฮาพ่อแม่พี่น้องเฮาฟัง สำหรับคนที่ยังมือใหม่ก็พอสิเบิ่งกับคนที่มีประสบการณ์ที่เลี้ยงผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไปบ่ได้ละพี่น้อง ตลาดงัวก็บ่เข้าดอกเข้าไปเขาสิย้านเฮา ก็ อยู่นาซะก่อนอยู่นำนาน้ำงัวน้ำควายเจ้าของซะก่อน ก็มานำสวนล่ะพี่น้อง มื้อนี้ออกมาสวน พามาเบิ่งสวน มาอยู่สวนก็พอได้เบิ่งกกไม้กกไหลพี่น้อง ก็พอได้ มีความสดชื่นขึ้นจักหน่อย เบิ่งต้นไม้เบิ่งธรรมชาติไปแต่ละมื้อนี่ก็ ใครอยู่เด้อพี่น้องเด้อก็ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนเด้อ ให้พยายามระวังตัวอย่าให้มันเจอคือผมเด้ หันผู้ใดเป็นก็ฟ้าวหาหมอพี่น้องก็ อันสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวน่ะแนะนำอยากให้ ไปหาหมอไวๆพี่น้องให้รักษาเจ้าของถ้ามีคนขันแข็งแรงแล้วบ่เป็นหยังดอกพี่น้องคนหนุ่มคนแน่นเขาเป็นก็บ่เป็นก็บ่เป็นหยังหลายคนอยู่ บ้านผมเป็นหลายอยู่เด็กน้อยก็ได้บ่เป็นหยัง แต่ว่าเฮาคนสูงอายุจักหน่อยก็มีโรคประจำตัวนี่ให้ระวังเด้อพี่น้องเด้อ ให้ระวังตัวรักษาตัวทุกผู้ทุกคนพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ